บ้านพ่อแม่ของชินชวน เสี่ยวชวนมาทานผลไม้สักหน่อยสิลูกอย่าเอาแต่ขดตัวอยู่ในห้องนอนอย่างนั้นสิ มาดูสิลูกมีแต่ของโปรดลูกทั้งนั้นเลย เสี่ยวชวนลูก เมื่อวันที่ลูกกลับมาบอกแม่ว่าลูกเข้ากับเสี่ยวเชียไม่ได้แม่ยังรู้จักผู้หญิงอีกคนนึงลูกอยากทำความรู้จักกับเธอไหม อีกแล้วเหรอ หาวิธีที่ทำให้แม่ล้มเลิกความคิดนี้จะดีกว่า อายุเท่าไหร่การศึกษาระดับไหนทำงานอะไรเงินเดือนของเธอเท่าไหร่ครับ เธอเพิ่งจะเรียนจบชั้นปริญญาตรีตอนนี้เป็นแค่พนักงานธรรมดานะเงินเดือนก็คงไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย แต่ประเด็นหลักคือแม่ดูที่นิสัยใจคอกับงานอดิเรกของเธอก็เหมาะสมกับลูกดี ช่างมันเถอะครับ การต่อสู้ทางสังคมที่สูงนี้เพื่อที่ให้ลูกออกมาชนะตั้งแต่จุดเริ่มต้นชีวิตของลูกก็ต้องฉลาดพอไม่อย่างนั้นอาจจะส่งผลกระทบต่อไอคิวของลูกได้ พูดอะไรของแกอย่างน้อยผู้หญิงคนนั้นก็จบการศึกษาปริญญาตรีแล้วจะส่งผลกระทบต่อไอคิวของลูกได้ยังไง มันเป็นประเพณีของครอบครัวเราไม่ใช่หรอครับเพื่อที่จะให้ลูกออกมาเป็นคนใหญ่โตในอนาคต แม่ครับคราวหลังถ้าแม่จะแนะนำคู่ให้ผมอย่าลดมาตรฐานในการเลือกคู่ให้กับผมสิครับแล้วก็อย่าลืมมาผลการเรียนของผมดูเป็นหลักนะครับ เสี่ยวซวน อย่างน้อยฝ่ายหญิงก็ควรจะจบปริญญาโทเพื่อที่จะสอนลูกให้จบปริญญาเอกได้นั่นเป็นวิธีที่ทำให้ตระกูลฉินของเรามีหน้ามีตาไม่ใช่หรอครับ นี่แก ฉันทำทุกอย่างก็เพราะว่าเป็นห่วงแกแล้วนี่แกกำลังโทษว่าฉันเป็นคนผิดอย่างนั้นเหรอ พอแล้วค่ะคุณตอนนี้ลูกก็โตแล้วแกมีความคิดเป็นของตัวเองแล้วลูกไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรไว้ค่อยคุยกันอาจจะดีกว่านะคะ จบเรื่องสักที บ้านหมิงซูเหมอ เจ้าลูกชายนี่แกมีแฟนเป็นตัวเป็นตนหรือยังแล้วเมื่อไหร่พ่อจะได้อุ้มหลานล่ะ จะรีบไปทำไมล่ะพ่อผู้ชายนะถ้าประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานจะแต่งงานตอนไหนก็ได้นั่นแหละครับ ก็ถูกของลูก แต่ผู้หญิงที่อายุเลย25 ปีไปแล้วก็จะเริ่มหมดคุณค่า ซูเหมอแกอายุเยอะแล้วนะควรจะรีบมีสามีให้ไวๆก่อนที่จะสายเกินไปสิอย่าเรื่องมากนักเลย พ่อคะตอนนี้หนูเพิ่งทำงานเองถ้าแต่งงานมีลูกไปก็คงหมดโอกาสที่จะได้เลื่อนตำแหน่งแล้วนะคะ แกคิดว่าแกจะร่ำรวยจากเงินเดือนเท่านั้นน่ะหรอสิ่งที่แกควรทำคือแต่งงานแล้วรีบมีลูกซะผู้หญิงนะสุดท้ายก็ต้องกลับมาอยู่บ้านงานมันไม่สำคัญหรอก พามอยู่ได้ ตอนนี้เฉินย่อยังอยู่ได้ทุกวันนี้ก็ไม่ใช่เพราะว่าคุณรีดจากฉันหรอแถมยังคอยหลอกเงินจากพวกผู้หญิงขี้เหงาพวกนั้นอีก ไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับพี่แกเลยพวกแกน่ะมันไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันตรงไหนตานั่นน่ะความสามารถก็ไม่มีเพียงเพราะเป็นผู้ชายพ่อเลยปฏิบัติต่อตานั่นน่ะอย่างกับเป็นสมบัติงั้นหรอ แต่สำหรับฉันแล้วไม่ว่าจะดีเลิศแค่ไหนพยายามมากแค่ไหนแต่เพียงว่าฉันน่ะเป็นผู้หญิงก็เลยราคางั้นหรอแม้แต่นามสกุลน่ะก็ให้ฉันน่ะใช้คนละนามสกุลกับพ่อน่ะ แกคิดว่าแกพยายามขนาดนี้แล้วจะได้เป็นประธานบริษัทงั้นหรอ ถ้าฉันเกิดในครอบครัวที่เหมือนลูซี่ป่านนี้ก็คงได้เป็นประธานของสาขาว่างเติ้งที่ซิตี้ไปนานแล้วล่ะ คงไม่มีโอกาสที่เธอจะได้มาวางมาดกับฉันได้ ถ้าเกิดแกอายุเลย30 ปีขึ้นไปและยังไม่ได้แต่งงานพ่อกับแม่แกก็คงไม่ช่วยแกอีก อายุ30แล้วทำไมไม่แต่งแล้วจะทำไม ก็แค่สลัดตัวดูดอย่างเฉินย่อและหลุดพ้นจากบ้านนี้ไปให้ได้ชีวิตของฉันจะได้เปลี่ยนไปสักทีหมิงเสมอได้ยินที่พ่อพูดไหม รู้แล้วฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง พี่ลูซี่ ชีอยู่ฉันอาบน้ำเสร็จแล้วนายก็ไปอาบน้ำได้แล้วไป พี่ลูซี่มีชุดนอนน่ารักแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยอยู่พูดมากได้แล้วถ้ายังไม่รีบไปอาบนายจะกลายเป็นไอตัวเหม็น กินเหม็น เชอะ วันนี้เขา อ้ายใจเต้นแรงมากทำไงดี หรือว่าจะแกล้งทำเป็นไม่รู้ต่อดี หรือจะโทรหาใครสักคนให้ช่วยดี ไม่ได้ไม่ได้เราโทรหาโทนี่เขาต้องถามเรื่องราวทุกอย่างแน่และเรื่องนี้ก็จะรั่วไหล แต่ถ้าไม่ให้เขาช่วยแล้วใครจะช่วยเราได้ล่ะหรือจะไปถามชาวเน็ตดีนะ ก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้หรอกนะ สวัสดีครับพี่สาวคนดีของผม คงไม่ได้บังเอิญหรอกมั้ง เรียกฉันว่าคุณพี่สาวฉันเป็นโสดมา30 ปีแล้วจู่ๆก็พบว่าตัวเองชอบผู้ชายที่อายุน้อยกว่าฉัน9 ปีควรรอหรือควรรีบ โสดมา30 ปีแถมยังต่างกันถึง9 ปีแต่คนอย่างพี่ลูเซียไม่น่าจะมาพูดอะไรแบบนี้นะและพวกเรากำลังดูใจกันอยู่ด้วย น่าจะมีพี่สาวที่มีปัญหาคล้ายๆกันก็ได้มั้ง เดี๋ยวเชียร์อยู่ผู้มีประสบการณ์ทางความรักกันช่ำชองคนนี้จะมาช่วยคุณเอง คุณเจ้าของกระทู้ครับผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญคือพวกคุณสองคนต่างหากหากคุณสองคนชอบกันทำไมไม่ลองคบกันดูล่ะบางที กริ๊ง มีคนตอบแล้วเหรอ คุณเจ้าของกระทู้ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญคือพวกคุณสองคนต่างหากถ้าคุณสองคนชอบกันทำไมไม่ลองคบกันดูล่ะบางทีเขาอาจจะคิดเหมือนกันกับคุณก็ได้ชีวิตคนเรามันสั้นมีหลายสิ่งที่ต้องลองทำครับ พูดง่ายจังเลยนะคนอายุ20อย่างคุณจะมาเข้าใจอะไรในความกังวลของคนอายุ30อย่างฉันกันล่ะ ช่องว่างระหว่างวัยก็ค่อนข้างเยอะคนวัยรุ่นน่ะรักเร็วก็หมดรักเร็วฉันจะทำไงถึงจะแน่ใจได้ว่าเขาก็ชอบฉันเหมือนกันไม่ใช่แค่มาล้อเล่นกับความรู้สึกของฉันน่ะ พวกผู้ใหญ่เขาคิดยุ่งยากกันแบบนี้หมดเลยเหรอเดี๋ยวนี้คนหย่ากันก็เยอะแล้วถ้าคิดแบบนี้กันหมดอ่ะก็คงไม่มีคู่รักบนโลกนี้ละมั้ง อุ๊ยโดนว่าซะแล้ว คุณอาฉีก็พูดถูกนะฉันคงคิดมากเกินไป แต่ว่าจะทำยังไงให้เลิกคิดดีเนี่ย นี่มันเกี่ยวกับเรื่องในอนาคตเลยนะคนสองคนก็ต้องพึ่งพากันและสนับสนุนกันซึ่งกันและกันจะไม่ให้ฉันคิดมากได้ยังไง ทำไมยังไม่ตอบกลับมาอีกนะหรือว่าจะโกรธกันเนี่ย นายฉีคนนี้เขาเป็นอะไรกันฮะพูดจาดีๆไม่เป็นหรือไง ถ้าเกิดว่าไม่ได้ชอบแล้วยังมาจีบฉันงั้นมาน่าก็คงเป็นผู้ชายชั่วแล้ว ติงติงติง ชอบอะไรในตัวฉีอยู่งั้นหรอ อ้าย ทำไมคุณถึงถามคำถามแบบนี้ล่ะมันน่าอายนะสำหรับวัวแก่กินหญ้าอ่อนน่ะ คุณไม่เคยกินแท้ๆคุณจะรู้ได้ยังไงว่าหลังจากกินเสร็จแล้วจะไม่มีความสุขน่า น่าสนใจ ว้าวเจ้าของกระทู้เจอเข้ากระดาษจือจีทันแล้วลาวจือจีหมายถึงคนขับรถเก่าเป็นคำแสลงในอินเทอร์เน็ตหมายถึงผู้มีประสบการณ์ คุณกังวลว่าเพื่อนและครอบครัวของคุณจะมองคุณยังไงหรือแค่กังวลว่าคู่ของคุณนั้นยังไม่มีวุฒิภาวะเพียงพอที่อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งในอนาคตกันล่ะ ก็อาจจะใช่ทั้งสองจริงๆแล้วตัวฉันเองก็ไม่ได้สนใจว่าใครจะมองฉันยังไงแต่ฉันแค่คิดว่าเขายังเด็กเกินไปเขายังเป็นแค่เด็กนักเรียนคนหนึ่งเท่านั้น เรียกฉันว่าคุณพี่สาวก็อาจจะใช่ทั้งสองจริงๆแล้วฉันเองก็ไม่ได้สนใจว่าใครมองฉันยังไงแต่ฉันแค่คิดว่าเขายังเด็กเกินไปเขายังเป็นแค่เด็กนักเรียนคนหนึ่งเท่านั้นไอดีเนี้ยไม่ใช่สตาฟมีแต่คนที่โสดมาตั้งแต่เกิดเท่านั้นแหละที่จะพูดประโยคนี้ได้ คุณบอกว่าเขายังเด็กเกินไปแต่ผมรู้สึกว่านั่นเป็นเพียงข้ออ้างของคนที่ไม่มีความกล้าความรักคือฮอร์โมนคือการทุ่มเทให้กับมันและได้รับผลกลับมาต้องมีความกล้าถึงแม้จะรู้ว่าไม่มีทางเป็นไปได้นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้คนเราบอกกันว่าความรักทำให้คนเราเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม ความกล้าแบบนั้นน่ะฉันก็เคยมีนะ ไม่มีวิธีไหนที่รักษาความสัมพันธ์ให้ยั่งยืนตลอดเวลาโดยไม่ใช้ความพยายามอย่างสม่ำเสมอคำสาบานหรือใบทะเบียนสมรสไม่สามารถรับประกันได้ว่าจะสามารถอยู่ด้วยกันได้ตลอดไปหากว่าคุณเอาแต่กังวลและไม่กล้าที่จะก้าวไปข้างหน้าความรักก็ไม่มีวันมาถึง เป็นบทความที่สร้างแรงบันดาลใจแต่แทงใจดำจริงๆ เชียยูเค้กอันเนี้ยอร่อยมากเลย ทุกครั้งที่ฉันเห็นสีหน้าที่มีความสุขของลูซี่ขณะทานขนมหวาน มันทำให้ฉันอยากป้อนขนมเธอไปเรื่อยๆเลยจริงๆจะได้เห็นรอยยิ้มอันเบ่งบานของเธอแบบนี้ จากสิ่งที่คุณพูดแล้วฉันไม่มีความกล้าแบบนั้นฉันกังวลโดยไร้เหตุผลฉันกลัวที่จะยอมรับในตัวของเขาฉันไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อไปดี ผมแนะนำให้คุณนั่งรถบัสแล้วนอนหลับไปสักตื่นดูสักครั้งจากนั้นหลังจากที่คุณตื่นแล้วก็จะมีความคิดต่อเขาแบบนั้นอีกแล้วล่ะตัวรถก็ฟรีนะ อีตาลุงสกปรก อย่างน้อยแล้วประสบการณ์ควรจะหุบปากนะ ขอบคุณที่ให้คำแนะนำนะนี่ก็ดึกมากแล้วฝันดีทุกคน Morning ครับพี่ลูซี่ Morning ชิยู อ๋อ พี่ลูซี่เมื่อคืนน่ะนอนไม่หลับเหรอครับ เปล่าหรอกก็แค่เมื่อคืนน่ะนอนดึกไปหน่อยนะจะทำยังไงได้ล่ะฉันอายุเยอะแล้วแค่นอนดึกนิดหน่อยใต้ตาก็คล้ำแบบเห็นได้ชัดแล้ว งั้นพี่ต้องพักผ่อนเยอะๆนะครับผู้หญิงน่ะถ้านอนดึกคงจะผิวไม่สวยน่ะ รู้แล้วน่าเด็กบ้า ตื่นกันแล้วเหรอจ๊ะมาดูของที่แม่เตรียมไว้ให้สิลูกจะได้เอากลับไปด้วยไง แม่คะมันไม่เยอะไปหน่อยเหรอของกินเยอะขนาดนี้หนูจะทานไม่หมดเอานะ ก็ยังมีฉี่อยู่อ่ะอีกคนนี่ แม่ก็เตรียมไว้ให้เธอแล้วนะพวกเธอแบ่งกันคนละครึ่งแป๊บเดียวก็ทานหมดแล้วล่ะใช่ไหมจ๊ะเสี่ยหยู ครับต้องขอบคุณคุณป้ามากนะครับที่มีน้ำใจอ่ะผมจะทานให้อร่อยเลย เด็กดีจังเลยนะเชื่อฟังกับพี่ของเธอเยอะเลยล่ะ